กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ก็จะมามองถึงภาพรวมของเศรษฐกิจกันหน่อยละกันเพราะว่าจากมุมมองที่เราคุยกันไปเนี่ยค่ะก็มีหลากหลายนะคะรวมไปถึงวิธีการที่จะทำยังไงให้เราผ่านพ้นช่วงของวิกฤตไปได้แต่สิ่งที่จะทำให้เราผ่านพ้นได้จริงๆค่ะคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าณตอนนี้เราอยู่กันถึงจุดไหนแล้วและเข้าใจว่าในอนาคตมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างวันนี้มาฟังมุมมองของทางดร.ยรรยงกันนะคะว่ามีมุมมองต่อเรื่องวิกฤตโควิดอย่างไรแล้วก็มีมุมมองต่ออนาคตสำหรับประเด็นนี้ยังไงบ้างสวัสดีค่ะดร.
สวัสดีครับคุณกระแตครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติแฟนๆของทาง aomMONEY ทุกท่านนะครับ
ยินดีมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาคุยกันยังไงวันนี้ถือว่ามาให้แต่ได้เลคเชอร์อัปเดตความรู้หน่อยละกันนะคะในมุมมองของทาง EIC เองว่าตอนนี้มองเศรษฐกิจของไทยเป็นยังไงบ้างงั้นขออนุญาตถามดร.ในเรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วง2เดือนที่ผ่านมานี้ก่อนละค่ะถ้ามุมมองของดร.เองเนี่ย2เดือนที่ผ่านมาเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะคาดว่ามันจะส่งผลในอนาคตต่อตลาดไทยยังไงบ้างอะคะดร.
ยินดีครับ ผมคิดว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับมีเหตุการณ์3เหตุการณ์ที่สำคัญนะครับที่จะมีนัยยะต่อเศรษฐกิจไทยในช่วงปีนี้และปีหน้านะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่1นะครับก็คือการแพร่ระบาดของโควิดนะครับจำได้ไหมครับว่าตอนสักมกราหรือกุมภาต้นกุมภาเรายังมองว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องในภูมิภาคนะครับ ส่วนใหญ่ก็กระจุกอยู่ในประเทศจีนนะครับเพียงไม่กี่สัปดาห์นะครับพอถึงมีนาเราก็กลายเป็นว่าโรคนี้มันระบาดไปทั่วโลกกลายเป็น
ใช่ค่ะ
pandemic นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่อง flat curve กันตลอดก็ข่าวดีก็คือว่า หลายๆประเทศรวมถึงไทยเนี่ยเราก็ดูเหมือนเราจะเริ่ม flatten the curve ได้นะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งจะต้อง ติดตามช่วยต่อไปนะครับจะเห็นว่าโลกของไทยเนี่ยเคสใหม่ตอนนี้ก็ลดลงมาค่อนข้างดีนะครับแต่เหตุการณ์นี้จากเหตุการณ์ที่1เนี่ยมันทำให้
ใช่ค่ะ
ภาพต่อเรื่องเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็เปลี่ยนไปรวดเร็วนะครับตอนนี้ เรามองว่าทาง EIC ให้ประมาณการเศรษฐกิจโลกนะครับติดลบอยู่ที่ประมาณลบ 3.8% นะครับ
โอ
ซึ่งก็ถือ้ว่าต่ำที่สุดตั้งแต่ปี 1930 ตั้งแต่ Great Depression ครับก็จะเห็นว่าตัวเลขประเทศต่างๆนะครับก็จะติดลบกันบางส่วนโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยอาจจะติดลบ
ค่ะ
double digit
เยอะหน่อยใช่ค่ะ
ครับ ใช่ครับก็อันนี้คือเหตุการณ์ที่1นะครับเหตุการณ์ที่2ก็คือแน่นอนตามมาด้วยความพยายามในการที่จะ flatten the curve ก็คือการล็อกดาวน์ทั่วโลกนะครับ
อืม
ทางซ้ายเนี่ยผมเอาข้อมูลดัชนีความเข้มข้นของการล็อกดาวน์นะครับของประเทศต่างๆที่จัดทำโดย Oxford University นะครับก็จะเห็นว่าเวลาผ่านไปในแต่ละเดือนในช่วงปีนี้มันก็มีแนวโน้มไทยคือเส้นสีแดงนะครับจำได้ไหมครับประมาณ 21 มีนาคมนะครับเราเริ่มนะครับมีมาตรการ
โอ้โห
เข้มข้นนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเส้นสีแดงนะครับครับแล้วก็มาช่วงเพิ่งประมาณสักที่2อาทิตย์เองนะครับที่หลังจากที่เรา
ใช่ค่ะ เริ่มคลาย
เริ่มคลายนะครับทำไมล็อกดาวน์มันสำคัญตรงรูปขวาสิครับเพราะว่าเอาข้อมูลจริงไตรมาสหนึ่งของแต่ละประเทศที่ออกแล้วเนี่ยจะพบว่าประเทศไหนที่ล็อกดาวน์เข้มข้นนะครับ
ใช่
ที่เข้มงวดมากเนี่ย
อืม
GDP ก็จะติดลบเยอะของเราอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม
ไตรมาสหนึ่งลบ 1.8 นะครับก็เพราะว่าไตรมาสหนึ่งของเราเนี่ยเราเพิ่งมาล็อกดาวน์จริงๆแค่สัปดาห์สุดท้ายของครับก็
ค่ะ อ๋อก็คือช่วงปลายมีนาแล้ว
นะครับดังนั้นจะบอก ถูกต้องครับถูกต้องไตรมาสหนึ่งมันก็เลยจริงๆประเทศไทยยังไม่ได้โดนผลกระทบจากล็อกดาวน์เต็มที่นะครับแต่ว่าจริงๆกระทบรุนแรงเนี่ยจะมาในไตรมาสสองนะครับซึ่ง
ค่ะค่ะ อืม
เราก็มีการมองนะครับว่าในช่วงที่มีการล็อกดาวน์เนี่ย พฤติกรรมผู้บริโภคก็จะเปลี่ยนไปนะครับสินค้าที่จะขายดีนะครับก็จะเป็นสินค้าจำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร เรื่องสุขภาพรวมถึงการที่คนอยู่บ้านมากขึ้นเรื่องการสื่อสารนะครับแต่ตัวสินค้าอื่นๆโดยเฉพาะสินค้าที่ไม่ได้จำเป็นหรือสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่อง face to face นันทนาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารจะติดลบมากนะครับซึ่ง
ไปเลย ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วทางขวามือเนี่ยเป็นข้อมูลของภาคอุตสาหกรรมนะครับในการผลิตสินค้าในช่วงไตรมาสหนึ่งก็จะเห็นชัดเจนว่าสินค้าที่ยังผลิตได้ออกมาขายได้ค่อนข้างดีก็คือพวกสินค้าพวกยาพวกอาหารนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าประเภทที่ ไม่ได้จำเป็นนักนะครับสินค้าคงทนอย่างรถยนต์เนี่ยติดลบเยอะมากนะครับพวกเสื้อผ้าก็ติดลบเยอะมากนะครับ แต่มีข่าวดีครับคุณกระแตถ้ามาดูข้อมูลเรียลไทม์นะครับ
ยังไงคะ ค่ะ
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าแน่นอนนะครับภาคการท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นนะครับตัวเลข จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ผ่านสนามบิน5สนามบินหลักก็ยังติดลบใกล้ๆติดลบ 100% นะครับสนามบินในเมืองไทยเองภายในประเทศนะครับสนามบินเล็กๆเนี่ยมี ขยับขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่โรงแรมกระทบมากนะครับ
ใช่ค่ะ
อัตราการเข้าพักต่ำมากนะครับ 18% การเดินทางแม้แต่ในเมืองเองก็ลดลงแต่จุดที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเริ่มมีขยับดีขึ้นนะครับอันนี้เราไปใช้ตัวเลขของทาง Apple เขา track อยู่นะครับว่าคุณเดินทางบ่อยแค่ไหนก็จะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
เริ่มการขับรถเนี้ยก็เริ่มขยับขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังต่ำกว่าเดิมอยู่ค่อนข้างมากนะครับ ทางขวานี่คือ Google Mobility นะครับก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาคนอยู่บ้านมากขึ้นนะครับเทียบกับในอดีต
ค่ะ ลดจริงๆ อา
แต่ว่า ช่วงหลังที่กลับขึ้นมาดีคือพวกร้านสะดวกซื้อร้านขายยาเนี่ยใกล้กลับมาใกล้เคียงกับก่อนเกิดวิกฤตแล้วแต่การเดินทางของเราไปสวนสาธารณะไปห้างสรรพสินค้าไปสถานที่ท่องเที่ยวสถานีขนส่งเนี่ยยังต่ำกว่าเดิมนะครับถึงประมาณ 40% นะครับก็
ค่ะ
ผมว่าอันนี้เป็นเครื่องชี้ที่หลายๆฝ่ายน่าจะจับตามองนะครับเผื่อจะประเมินว่าธุรกิจของตัวเองจะเร็วฟื้นช้า
ยังไงต่อดีนะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นการฟื้นอย่างช้าอยู่นะครับอีกอันนึงที่อยากจะมาฝากเป็นข้อมูลเรียลไทม์นะครับทาง EIC ไป ได้ไปเว็บ scrape จากข้อมูล JobDB นะฮะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้การในการ
หางาน
ประกาศงานนะฮะจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงต้น 21 มีนา ไล่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยการจำนวนงานที่มีการ
ว้าว
หางานเนี่ยติดลบลงไปประมาณเกือบ 40% เลยนะครับลดลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ว่ามีข่าวดีคือว่าหมวดสีฟ้าอ่อนเนี่ยนี่คือกลุ่มที่เงินเดือนในการจ้างเนี่ยประมาณต่ำกว่า 20,000 กลุ่มนี้เริ่มส่งสัญญาณมีการประกาศหางานมากขึ้นนะครับคือภาคธุรกิจเริ่มประกาศหางานกลุ่มนี้
เริ่มกลับมาได้
ซึ่งคือ เริ่มกลับมาได้บ้างซึ่งคือใครครับอันนี้ก็เป็นพวกร้านค้านะครับการ
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับเพราะผมคิดว่าอันนี้มันจะ sensitive กับเรื่องการผ่อนคลายเรื่องล็อกดาวน์ครับพอรัฐบาลประกาศว่าห้างสรรพสินค้าเปิดได้นะครับแต่ว่า
ใช่
sector เหล่านี้ก็เริ่มมีการจ้างงานแต่ว่าเรื่องการหางานช่วงนี้ก็คงอาจจะลำบากครับเหตุการณ์สุดท้ายที่อยากจะเน้นย้ำก็คือเหตุการณ์ช่วยเหลือมาตรการความช่วยเหลือภาครัฐครับทั้งไทยและของทั้งโลกเลยครับออกมาขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
มีหลายๆแนวคิดซ้ายมือก็เป็นประมาณการอัดฉีดมาตรการการคลังของญี่ปุ่นเนี่ยเป็น
ไม่
20% GDP และของไทยที่ออกมา1ล้านล้านนี่ก็คิดประมาณ
ค่ะ
6.3% ของ GDP นะครับถือว่าใหญ่มากนะครับ ส่วนมาตรการของทางแบงก์ชาติเองก็น่าสนใจหลากหลายนะครับออกมาค่อนข้างเร็วนะครับก็
อืม
มีมาตรการที่จะเรียกว่า unconventional นะครับนอกกรอบเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าไปซื้อสินทรัพย์นะครับแบงก์ชาติก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลช่วยดูแลเรื่องยิวไม่ให้ผันผวนเกินไปนะครับ มีมาตรการ เจาะเฉพาะ SME Soft Loan นะครับ 500,000 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
มีมาตรการที่เข้าไปช่วยดูแล ตลาด Money Market Fund นะครับนักลงทุนคงจำได้ตอนเดือนมีนามีความ panic เกิดขึ้นนะครับก็เข้าไปช่วยได้จนสถานการณ์ปรับตัวดีขึ้นนะครับ
ทันท่วงที ใช่
ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็มีมาตรการเสริมขึ้นมาในเรื่อง EFF ครับธุรกิจจะต้อง roll over corporate bond นอกจากนั้นก็ยังมีมาตรการเช่นพักหนี้นะครับให้ลูกค้ารายย่อยให้ SME ครับมีมาตรการลดตัวค่าธรรมเนียมสำหรับ FIDF นะครับซึ่งทำให้แบงก์พาณิชย์สามารถปรับลดดอกเบี้ยลงมาได้อีกนะครับก็นี่เป็นการมาตรการต่างๆที่มีส่วนช่วยเศรษฐกิจนะครับเราจะเห็นว่ามาตรการเหล่านี้พอออกมาจากธนาคารกลางทั่วโลกนะหุ้นที่เคยตกลงไปประมาณ อันนี้ของสหรัฐนะครับตกไปประมาณ 30% นะเรียกว่า bear market เต็มที่นะก็ช่วงกว่าๆที่ผ่านมาก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา
อา ค่ะ กลับมาได้
นะครับของไทยก็เช่นเดียวกันนะดัชนีเซ็ตของเราตกไป 30% นะครับตอนนี้ก็อาจจะฟื้นขึ้นมาไปสัก
ใช่ค่ะ
20% นะครับถามว่าทำไมหุ้นถึงปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วเศรษฐกิจเริ่มดีแล้วหรือยังคงไม่ใช่เพราะปกติตลาดหุ้นจะเร็วกว่าเศรษฐกิจจริงใช่ไหมจะมองไปข้างหน้านะครับแล้วนอกจากนั้นก็คือเรื่องสภาพคล่องที่ธนาคารกลางอัดฉีดออกมาก็ช่วยทำให้
เศรษฐกิจ ใช่ค่ะ
sentiment ดีขึ้นนะครับถ้ามาดู earning จริงๆ earning นี่ยังปรับลงอยู่นะฮะ earning ของธุรกิจต่างๆอันนี้ก็สะท้อนว่ามาตรการก็ออกมาช่วยในเรื่อง sentiment ได้ระดับครับ
อาโอเค
สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายสำหรับเรื่องสามเหตุการณ์นะครับที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือว่า
ค่ะ
แน่นอนนะมันมีส่วนดีของมาตรการส่วนที่จะต้องเป็นไซส์เป็นผลกระทบระยะต่อไปก็คือในเรื่องของหนี้สาธารณะ หลายๆประเทศหนี้สาธารณะก็จะสูงขึ้นเยอะนะครับ
อืม ล้นเพดานไปเลยค่ะ
หลังจาก ใช่ครับของไทยเองเนี่ย EIC ประมาณนะครับว่าก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยอยู่ประมาณ 43% ของ GDP นะครับตัวหนี้สาธารณะ หลังจากจบโควิดสิ้นปีหน้าเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงประมาณ 56-57% ของ GDP ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีว่าเรามี policy room นะครับในการอัดฉีดถือว่าบางประเทศเขาไม่มี
ใช่
room เท่าเรานะครับก็สะท้อนข้อดีของการที่เราเก็บสะสม
ค่ะ
ความยืดหยุ่นไว้แต่ข้างหน้าความยืดหยุ่นนี้ก็อาจจะน้อยลง
อืม งั้นเดี๋ยวแต่สรุปสั้นๆให้อีกทีหนึ่งจาก2เดือนที่ผ่านมาเหตุการณ์มันก็ค่อยไล่เรียงมาก็คือตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาดมาละพอแพร่ระบาดเริ่มเห็นถึงสัญญาณที่มันน่าจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นเราก็ใช้มาตรการการล็อกดาวน์แล้วก็มีการคลายมาตรการล็อกดาวน์แล้วทางภาครัฐเองก็เริ่มส่งนโยบายต่างๆเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดมองถึงตัวพื้นฐานเศรษฐกิจจริงๆเรื่องของรายได้ของบริษัทเองมันยังไม่กลับมาถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบอะค่ะดร.ว่า
ครับ ใช่ครับ ครับ
ในอดีตเราก็เคยเจอกับวิกฤตกันมาตั้งหลายรอบอย่างถ้าเป็นของไทยที่เป็นต้นเหตุเลยคือวิกฤตต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยค่ะ มันแตกต่างจากที่เราเจอวิกฤตโควิดครั้งนี้ไหมคะ
ค่อนข้างแตกต่างครับค่อนข้างแตกต่างจริงๆถ้าดูจาก รูปนี้นะครับจะเห็นว่าตัวGDP นะครับช่วงปี 97-98 เนี่ยนะครับก็ตก จริงๆเริ่มติดลบตั้งแต่ปี 97 ครับประมาณ -2.8 แล้วก็ปี
ค่ะ
98 นี่ติดลบประมาณ 7.6 นะครับ สำหรับปีนี้หลังจากนั้นก็จะเห็นนะครับว่าหลังจากนั้นเราค่อนข้าง
อืม
ไม่ได้มีวิกฤตเศรษฐกิจแรงๆแม้แต่ปี 2008 เองนะครับมีแฮมเบอร์เกอร์แต่ของเราเนี่ยก็ลงไปนิดหน่อยไม่ได้ติดลบมากครับเพราะว่าเราค่อนข้างปัจจัยพื้นฐานเราค่อนข้างเข้มแข็งในช่วงนั้นแต่ตอนนี้ของปีนี้ตอนนี้ EIC มองไว้ที่ -5.6 ครับของปีนี้ครับ
โอ
แล้วปีหน้าน่าจะกลับ้มาเป็นบวกได้แต่ต้องเรียนว่า downside risk ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะครับต้องติดตามให้ต่อเนื่องคราวนี้คุณกระแตถามว่ามันมีมิติอะไรบ้างที่อาจจะเปรียบเทียบกันได้ผมสรุปมาประเด็นสั้นๆประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ต้นตอของปัญหาต่างกันครับเพราะว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมันเกิดจากภาคการเงินเป็นหลักนะครับไม่ว่ามีปัญหาฟองสบู่ในตลาดหุ้นฟองสบู่ในตลาดอสังหานะครับนโยบายค่าเงินคงที่ที่ทำให้เกิดหนี้ต่างประเทศสูงนะครับพอเกิดวิกฤตขึ้นมานะครับลอยค่าเงินบาทตอนเดือนกรกฎาคมปี
ไอ้เรา ใช่
97 นะครับก็เกิดเป็น negative demand shock ขนาดใหญ่แต่ผลกระทบจริงๆมันกระจุกแค่ในเอเชียนะครับโลกส่วนอื่นๆของโลกเขายังเติบโตได้ดีอยู่นะครับแต่
ใช่ เหมือนเดิม
ใช่ครับแต่รอบนี้มันต่างครับเพราะรอบนี้คือมันเป็นช็อคเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากเรื่องโรคระบาดครับแล้วมันก็ช็อคเข้าไปที่เศรษฐกิจจริงเลยนะครับทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่า sudden stop นะครับเป็นทั้ง supply shock และ demand shock พร้อมๆกัน แล้วก็เป็นผลที่เกิดกับทั่วโลกพร้อมๆกันนะครับดังนั้นมันก็ผลรุนแรงครับในมิติ
อ๋อ
ถามว่าเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะครับว่าระดับ GDP ตอนปี98เนี่ยติดลบมากสุดลบ 7.6 ตอนนี้เราอาจจะมองอยู่ที่ลบ 5.6 แต่ต้องเรียนว่า EIC กำลังจะปรับประมาณการนะครับสิ้นเดือนนี้เราจะออกประมาณการใหม่ซึ่งต้องเรียนว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นการปรับลงครับ ยังมี downside risk อยู่พอสมควรครับส่วนภาคเกี่ยวกับภาคเศรษฐกิจได้รับผลกระทบรอบต้มยำกุ้งเนี่ยส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่ในภาคอสังหาภาคก่อสร้างภาคการเงินนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับตอนนั้นยังมีภาคเกษตรเป็นตัว
อืม
buffer ให้เรานะฮะคน
ค่ะ
ตกงานก็กลับไปอยู่ภาคเกษตรนะครับซึ่งตอนนั้นก็ยังไปได้ค่อนข้างดีครับแต่รอบนี้มันผลกระทบมันจะกว้างกว่าเยอะฮะเนื่องจากมันมีเรื่องล็อกดาวน์ด้วยนะครับแล้วก็กระทบต่อเรื่องการท่องเที่ยวการส่งออกนะครับ
อ่า
โดยเฉพาะ SME รอบนี้ผมว่ารายใหญ่อาจจะกระทบน้อยกว่า SME เพราะ SME เนี่ยสายป่านสั้นกว่านะครับแล้วเจอช็อคเข้าไปเรื่องรายได้ติดต่อกันหลายเดือนนะและที่สำคัญภัยแล้งนะครับทำให้ภาคเกษตรก็ติดลบด้วยนะครับก็เลย
สั้นกว่า
ถ้าความรู้สึกของประชาชนโดยทั่วไปผมคิดว่ารอบนี้น่าจะอาจจะหนักกว่านะครับถึงแม้ว่าตัวเลข
อ๋อ
ต้มยำกุ้งอาจจะดูแรงกว่าครับอย่างที่เรียนไปแล้วต้มยำกุ้งเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาหน่อยกรกฎาคม97 เกิดค่าลอยตัวค่าเงินบาทจะไปพีคต่ำสุดจริงๆเนี่ยเป็นประมาณไตรมาส 2 2 ปีถัดไปปี 98 แต่รอบนี้ผลกระทบออกมาทันทีครับตอนนี้เราคิดว่าจุดต่ำสุดน่าจะอยู่ในช่วงไตรมาส
อืมค่ะ
2 ครับแล้วก็หวังว่าจะค่อยๆปรับขึ้นแต่อย่างช้าๆนะครับและหวังว่าจะไม่มี second round third round ของโควิดครับถ้าเป็นอย่างนั้น
ระลอกสอง
นะครับถ้าไม่มีก็ถือว่าไตรมาส
เออ
2 จะต่ำสุดครับส่วนการฟื้นตัวเนี่ย ก็รอบนี้นะครับ จริงๆแล้วโรคระบาดที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็น V shape การฟื้นตัวคือพอ control ได้เร็วนะครับทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมแต่โควิดนี่มันต่างนะครับ โควิดต่างจากซาร์ซาร์เนี่ยติดต่อยาก อัตราการตายสูงแต่ติดต่อยากแต่โควิดเนี่ยอัตราการตายไม่สูงนะครับตายมากนะครับดังนั้นตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนนะครับการฟื้นตัวก็
ใช่ค่ะ ติดง่าย
ไม่น่าจะเป็น V shape ครับตอนนี้เรามองเป็น U shape ความแตกต่างระหว่างโควิดกับต้มยำกุ้งครับ
โอเคแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเรามาวิเคราะห์ถึงอนาคตบ้างนะคะภาพรวมในอนาคตของเศรษฐกิจไทยมันจะไปอยู่จุดไหนต่อคะดร
ครับผมคิดว่าจุดสำคัญนะครับมีอยู่3เรื่องครับก็คือเรื่อง การท่องเที่ยวเพราะว่าอย่างที่ทราบดีเราพึ่งพาการท่องเที่ยวมากนะครับประมาณ
อืม
12% ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ 12% ของ GDP ถ้ารวมของไทยด้วยก็เกือบ 20% ของ GDP นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ EIC มองว่าใน base case เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ น่าจะฟื้นตัวอย่างช้าๆหลังจากที่ตอนนี้ติดลบอยู่ 100% นะครับเทียบกับที่แล้วณเดือนธันวาเนี่ยถ้าฟื้นกลับมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับทำให้ทั้งปีอาจจะติดลบไปนักท่องเที่ยวทั้งปีปีที่แล้ว40ล้านนะครับปีนี้อาจจะอยู่ประมาณ13ล้านครับแล้วอย่างที่แต่ว่าผมอย่างที่เรียนนะครับเรากำลังจะปรับประมาณการอยู่ตอนนี้ผมคิดว่า
เก่งแล้ว โอ้
downside risk อาจจะทำให้ตัวประมาณการนี้อาจจะต้องปรับลงอีกเล็กน้อยด้วยนะครับถ้ามาดูจากรูปนี้นะครับ ภาคการท่องเที่ยวไทยเนี่ย จะฟื้นหรือจะฟื้นเร็วแค่ไหนเนี่ยผมว่าปัจจัยที่สำคัญก็คือเรื่องวัคซีนครับ ถ้าวัคซีนมาเร็วนะครับก็จะช่วยสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวถ้าวัคซีนมาช้ามันก็จะยืดออกไปตอนนี้เรามองอยู่ประมาณไตรมาส
ค่ะ ใช่
2ไตรมาส 3 ปีหน้าในการที่ค้นพบวัคซีน และกว่าที่จะสามารถฉีดกันกระจายวัคซีนกันให้เป็น
อา
herd immunity ไปทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะกินปีเข้าไปถึงปี 2022 ดังนั้นเรามองว่า
โอ้โฮ
ท่องเที่ยวต่างประเทศกว่าจะกลับมาเท่ากับปี 2019 เนี่ยต้องใช้เวลาถึง 2022 ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่หนึ่งมองไปข้างหน้าว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะกระทบต่อเนื่องยาวนานตัวที่2ก็คือการส่งออกนะครับรูปทางซ้ายเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเครื่องชี้เร็วเกี่ยวกับเรื่องปริมาณขนส่งทางของประเทศต่างๆคุณกระแตจะเห็นนะครับว่ามันหัวปักหมดเลยครับแล้วมันอยู่เรนจ์ประมาณ 20-50% นะครับของประเทศต่าง้ๆนะครับแล้วก็จะมาดูขวามือเส้นสีเหลืองนี่คือการส่งออกของไทยนะครับแล้วก็เส้นสีม่วงเนี่ยมันคือตัวการเป็นดัชนีการสั่งสินค้าส่งออกของโลกนะครับจะเห็นว่ามันสีม่วงเนี่ยมันจะนำสีเหลืองอยู่ครับจริงๆตัวเลขไตรมาส
ค่ะ <chuckles> โอ ส้ม
1เราส่งออกยังเป็นบวกแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขออกมานะครับเพิ่งประกาศโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจริงๆถ้าฟังข่าวผิวเผินเนี่ยเมื่อวานก็ยังเป็นบวกนะฮะข่าวบอกว่าบวก
ใช่ค่ะ
2% นะครับใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าหัก
แต่
ทองคำนะครับและหักอาวุธนะครับคือประเด็นมันมีเรื่องการซ้อมรบเรา ต้องมีการส่งอาวุธที่เรานำเข้ามาซ้อมรบออกกลับไปแล้วก็ทองคำนะครับราคาทองคำสูงเราก็จะส่งออกทองคำว่ามันไม่ได้ช่วยในเรื่องกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับถ้าหัก2ตัวนี้ต้องบอกว่าเดือนเมษาเริ่มแสดงอาการชัดเจนแล้วติดลบ 13.4% นะครับบางตัวอย่างเช่นรถยนต์เนี่ยติดลบประมาณค่อนข้างเยอะครับประมาณ 53% นะครับค่อนข้าง
โอ้โฮ
มากนะครับแล้วก็เริ่มกระจายตัวไปในหลายๆประเทศนะครับอันนี้คือภาพส่งออกซึ่งเราก็คิดว่าน่าจะ ไตรมาส 2นี่น่าจะหดตัวต่อเนื่องนะครับตามทั้งเรื่อง supply disruption แล้วก็ล็อกดาวน์ของต่างประเทศทำให้ demand ลดลงด้วยครับ
อ้อ
สิ่งที่ตัวที่3ที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องการใช้จ่ายภาคเอกชนครับคือต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะล็อกดาวน์ผ่อนคลายแล้วแต่
ค่ะ
EIC ยังมองว่าการฟื้นตัวของการใช้จ่ายเนี่ยยังจะฟื้นตัวอย่างช้าอยู่เพราะอะไรครับถ้าไปดูปัจจัยพื้นฐานที่กำหนดเรื่องการใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ้างงานนะครับก็น่าจะอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปแล้วนะครับว่าจะค่อนข้าง ชะลอตัวบ้างนะครับจะมีคนตกงานจำนวนมากบอกว่า 3-5 ล้านคนนะครับเรื่องการชนทางการเงินของเราก็มีค่อนข้างมีปัญหาเรื่องนี้นะ มีการออมเพียงพอนะครับก็มีอยู่จำกัดครับ
ใช่ เนาะ
sentiment นะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู sentiment ก็คือ consumer confidence index ตอนนี้ก็ต่ำสุดนะครับตั้งแต่ไปเก็บข้อมูลมา ปี 1999 ครับอันนี้ถ้าคนยังไม่มั่นใจนะครับก็น่าจะยังชะลอการใช้จ่ายอาจจะมีการออมเพิ่มขึ้นหรือศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่า
อืม
precautionary saving คือเซฟเผื่อเอาไว้เพราะมีความไม่แน่นอนอยู่ นะครับตัวสุดท้ายเกี่ยวเรื่องตลาดทุนนะครับ หุ้นตกไปเนี่ยมันทำให้มูลค่าของเซ็ตตลาดเซ็ตเนี่ยหายไปประมาณ 2.6 ล้านล้านบาทถ้าหักส่วนของนักลงทุนต่างประเทศไปก็นักลงทุนไทยก็น่าจะทำให้ความมั่งคั่งนะครับหรือ
ค่ะ
net wealth เนี่ยหายไปประมาณ
หายไป พอเห็น ภาพที่มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วอะค่ะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอะไรยังไงจะเดินหน้าต่อไปดีมันก็เลยอยากถามดรต่อไปอะค่ะว่าแล้วแบบนี้ถ้าเกิดสมมติเรายังมีความหวังอยากจะเดินหน้ามันต่ออะไรเงี้ยค่ะจุดแข็งจุดอ่อนจริงๆที่เราต้องรีบแก้ไขหรือต้องรีบปรับเพื่อให้มองไกลได้ในอนาคตกับเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยค่ะดรมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ ใช่ค่ะ
กลุ่มที่อยู่ทางซ้ายล่างเนี่ยก็จะกระทบน้อยและฟื้นตัวได้เร็วนะครับกลุ่มบนเมื่อกี้ผมแล้วโรงแรมสายการบิน
อืม
commercial real estate ธุรกิจการยนต์ จะกระทบมากแล้ววันนี้ถ้ามาถามว่าจุดแข็งจุดอ่อนจุดแข็งนะครับระบบการแพทย์เราดีนะฮะอันนี้พิสูจน์แล้วนะครับอันที่2โครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีนะครับที่เอื้อต่อเรื่องออนไลน์
ค่ะ
activity ต่างๆเรามีความพร้อมดีนะครับหนี้สาธารณะที่ต่ำเราทำให้เราสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับ
ค่ะ
ธนาคารพาณิชย์รอบนี้มีความเข้มแข็งนะครับก็สามารถช่วย
อืม
ประคับประคองเศรษฐกิจได้นะครับไม่เหมือนปี 97 บริษัทขนาดนะครับก็มีความมั่นคงดีที่จุดแข็งแต่ต้องระวังจุดก็อาจจะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับแต่จุดอ่อนที่อยากจะชี้เห็นนะครับหนึ่งเราพึ่งพาการท่องเที่ยวเยอะนะครับซึ่งอันนี้ตารางนี้เห็นนะครับว่าในประเทศภูมิภาคเราพึ่งมีประมาณ
ใช่ค่ะ โอ้
10% ของ GDP ก็ค่อนข้างมากถามว่าดีไหมก็ดีตอนที่มันดีมันก็จะดีนะครับแต่ว่าจะเห็นจาก
ค่ะ ตอนนี้แหละ
ขวามือครับเส้นสีเหลืองเนี่ยมันผันผวนมากครับจำนวนนักท่องเที่ยว
ค่ะ
เทียบกับ GDP มันมีความผันผวนกว่าเยอะนะครับดังนั้นเป็น sector ซึ่งต้องเผชิญกับความผันผวนมากประเด็นถัดมาก็คือว่าถ้ามาดูโครงสร้างการจ้างงานประเทศไทยแล้วเนี่ย แรงงานส่วนใหญ่เนี่ยมันกระจุกอยู่ใน4 sector ซึ่งค่าแรงโดยเฉลี่ยนี่ค่อนข้างต่ำแล้วก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิดค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นในหมวด retail wholesale นะครับระบบค้าปลีกแล้วก็โรงแรมและภัตตาคารเนี่ย รวมถ้าเกิดรวมเกษตรรวม construction ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีไปด้วยเนี่ยก็ถึง
อืม
ประมาณ 62% ของแรงงานเนี่ยอยู่ในกลุ่มซึ่ง รายได้ไม่ค่อยเยอะแล้วใช่ครับแล้วก็มีเป็นกลุ่มซึ่งมีความเปราะบางต่อการตกงานหรือว่ารายได้สูญเสียเนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าดูจากกราฟนี้จะเห็นว่า
มีโอกาส
กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยคิดเป็นประมาณ 9.4 ล้านคนจาก 37 ล้านนะครับก็คือเกือบ
ค่ะ โอ้
25% จุดที่ 3 ต้องเรียนอย่างนี้ครับตลาดแรงงานเราเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอมาก่อนหน้าแล้วนะครับจำนวนชั่วโมงการทำงานเนี่ยลดลงต่อเนื่องนะ OT น้อยลงครับแล้วก็ค่าแรงเนี่ยก็ค่อนข้างแฟลตมาหลายปีครับสถานการณ์การเงินของภาคครัวเรือนนะครับผมขอกระโดดมารูปนี้เลยแล้วกันเมื่อกี้ผมเรียนว่าตอนนี้มีอยู่
ค่ะ
ถึงประมาณ 72% นะครับของครัวเรือนไทยนะครับที่ทรัพย์สินทางการเงินเนี่ยเพียงพอต่อการใช้จ่ายอยู่3เดือนนะครับคือแปลว่าถ้ารายได้ขาดไปเกิน3เดือนก็จะได้ผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ
โอ้ จบเลย ค่ะ
จุดสุดท้ายที่อยากจะ คือเรื่อง SME นะครับตอนนี้เราเห็นสัญญาณการปิดกิจการเนี่ยเร่งตัว มากขึ้นนะครับเทียบกับปีที่แล้วครับเป็นเรารายย่อยก็จะสูงกว่ารายใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนต่างๆที่เราต้องรับมือนะครับ
ปรับปรุงกัน
แล้วก็ปรับปรุงกันนะเรื่อง ถ้ารายเล็กเนี่ยก็อาจจะได้ผลกระทบจากการแข่งขันจากรายใหญ่ที่ เข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงในแง่ของการ adopt ใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับว่าธุรกิจ SME ลูกจ้างน้อยกว่า10 คนเนี่ยมีแค่ประมาณ1 ใน 4ครับที่มีคอมพิวเตอร์ใช้ครับถ้าเทียบกับบริษัทขนาดว่าเกือบทั้งหมดนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นแกปนะครับที่เราต้องช่วยกันรีบปิดครับ
อืม อ๋อจริงๆข้อมูลดีมากเลยนะคะเดี๋ยวไปขออ่านหาเพิ่มเติมแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เรามีเวลาอีกประมาณ30วินาทีเองค่ะดรช่วยฝากให้กำลังใจกับคนที่กำลังเผชิญวิกฤตอยู่หน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับผมคิดว่าทุกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับถ้าเราสามารถเตรียมพร้อมนะครับดูในเรื่องสภาพคล่องให้ดีแล้วอย่าลืมต้องปรับตัวต่อ new normal ที่เกิดขึ้นแน่ๆนะครับเรื่องพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็สุดท้ายลงทุนในดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับรูปนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับบริษัทชั้นนำของโลกที่เกิดขึ้นช่วง Hamburger Crisis ทุกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับสุดท้ายนะครับรักษาสุขภาพนะครับเราอาจจะต้องห่างกันบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเราโชคดีมากครับที่อยู่ในเมืองไทยตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ต้องแบ่งปันกันเยอะๆครับแบ่งปัน
ค่ะ
เงินทองสิ่งของความรู้ที่สำคัญแบ่งปันน้ำใจและรอยยิ้มนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะดรสวัสดีค่ะ